ใน EP ที่ 6 นี้นะคะ เรามาไขความลับนะคะ เรามาไขความลับของพระผงพุทโธน้อยนะคะ ของคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมนะคะ ว่าเอ๊ะนะคะ บางคนเนี่ยได้มีพระผงมาแล้ว ได้มีพระของขวัญมาแล้วเนี่ย เราจะมีการบูชาอย่างไรให้ถูกวิธีนะคะ อันนี้สาระดีๆจากอาจารย์ yasothara นะคะ การใช้พระผงพุทโธน้อยอย่างถูกวิธีหรือการบูชาพระผงพุทโธน้อยอย่างถูกวิธีเราอย่าไปเรียกว่าการใช้เพราะท่านไม่ใช่คนรับใช้เรานะคะ ท่านเป็นพระรัตนตรัยท่านเป็น เรียกว่าเป็นวัตถุอันหนึ่งที่เราอยากจะนำมายึดเหนี่ยวจิตใจในการที่จะทำความดีในการที่จะมีกำลังใจอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็การบูชาพระผงพุทโธน้อยเนี่ยนะคะอย่างถูกต้องเนี่ยหนึ่งเลยนะคะ เวลาเราบูชาเนี่ยเราจะต้องมีการตั้งจิตเจตนาให้บริสุทธิ์ก่อน นะคะ ไม่ใช่เพียงบูชาพระเพื่อขอพรไม่ใช่โอ้ได้มาแล้วฉันตั้งใจที่จะขอเลยให้รวยร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านไม่มีนะคะ สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นกับเราแน่นอนนั่นเองนะคะ เรานำมาบูชาเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการเดินตามทางที่ถูกต้องและก็ดีงาม และก็เชื่อมั่นในบารมีธรรมขององค์พระพุทธเจ้า แล้วก็บูชาเพื่อเสริมสมาธิและคุณธรรม คือปลุกนะคะ ปลุกให้ตนเองมีสมาธิ เมื่อมีสมาธิแล้วก็จะเกิดสติเกิดปัญญา แล้วก็ปลุกคุณธรรมในใจของตนที่เรา เรียกว่าขาดแคลน morality หรือขาดแคลนคุณธรรมจริยธรรมเนี่ย ก็เป็นแนวทางในการปลุกความดีในตัวของเรานั่นเอง 2นะคะ ก็คือการสวดมนต์ การสาธยายนะคะ การอธิษฐานด้วยจิต ที่สงบนะคะ อาจารย์ yasothara เนี่ยก็จะสวดจะสาธยายทำวัดเย็นทำวัดเช้าทุกวัน แล้วก็จะสาธยายธรรมจักรนะคะ ทุกเย็นอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนเช้าก็อาจจะสาธยายมหาสมัยสูตร หรือหัวค่ำก็จะ ว่างๆก็จะ สาธยายมหาสมัยสูตรอย่างเนี้ยเป็นต้นนะคะ เพื่อที่จะ เป็นการ ทำให้ใจของเราเนี่ยเกิดความสงบ แล้วก็เป็นการสืบสานสืบทอดนะคะ ทางพระพุทธศาสนา แล้วก็เป็นการสอนเขาเรียกว่าเหมือนการที่เราสวดหรือการที่เราสาธยายเนี่ยเราก็รู้ความหมายไปด้วยว่าสิ่งเหล่านี้คืออะไรอย่างเนี้ยเป็นต้น แล้วใจของเราก็จะเกิดความสงบนะคะ และคำพูดก็สอดคล้องกับสัจธรรม และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับธรรมะนั่นเอง 3 เลยนะคะ เราต้องมีการปฏิบัติธรรมควบคู่กันไปด้วย การปฏิบัติธรรมก็คือตั้งใจที่จะเป็นคนดี ตั้งใจที่จะเปลี่ยนจากสิ่งไม่ดีที่เราทำสิ่งไม่ดีที่เป็นทำอะไรไม่ดี คิดอะไรไม่ดี พูดอะไรไม่ดี ก็ให้เปลี่ยนมาเป็นการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมก็คือธรรมะนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ดีงามนะคะสมเหตุสมผลถูกต้องตามหลักการและเหตุผลจึงเรียกว่าธรรมได้นะคะธรรมและวินัยเนี่ยนะคะดังนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยเราก็จะต้องปลุกนะคะสัญญาข้างในที่มันหลงเหลงที่มันไม่ดีต่างๆนานาเนี่ยปลุกขึ้นมานะคะมันก็จะก่อให้เกิดการมี meditation นะคะการทำสมาธินะคะก็จะเข้าสู่กระบวนการภาวนารักษาศีลนะคะการเจริญสติแล้วก็มันเป็นแนวทางหนึ่งในการเสริมพลังนะคะเสริมพลัง พุทธคุณนะคะ เรามีความเชื่อในพุทธคุณนะคะเรามีความเชื่อในองค์พระพุทธเจ้านะคะพลังของเรามันก็จะเกิดไปตามระหว่างเรากับพระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่สองฝ่ายนะคะเราสวดมนต์ไหว้พระทุกวันเราปฏิบัติธรรมทุกวันเรามีความเชื่อในคุณของพระพุทธเจ้าในคุณงามความดีและกับผลแห่งการตรัสรู้ของพระองค์อย่างนี้เป็นต้นใจของเรามันก็จะเกิดพลังมันก็จะมีกระบวนการที่เป็นการ ภาวนานะครับเพื่อให้รู้ความหมายของชีวิตแล้วก็ตั้งเป้าหมายของชีวิตแล้วก็ดำเนินทางด้วยความถูกต้องดีงามแล้วก็มีสติที่จะรู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรดังนั้นการที่เราจะบูชาใดๆก็ตามเนี่ยการสติรู้จริงเห็นแจ้งแล้วมองแล้วสว่างปัญญา เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็จะต้องอาศัยการฝึกฝนมาอย่างมากมายเหลือเกินนะคะและตัวสุดท้ายนั้นก็คือเคารพและระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยอย่างสูงสุดเพื่อให้พลังสมาธิอธิษฐานเนี่ยไม่สูญเปล่านะคะดังนั้นไอเนี้ยจึงถือว่าเป็นนะคะเป็น สรุปรวมของการปฏิบัติเลยดังนั้นนะคะอาจารย์ยโสธราก็จะสรุปนะคะว่าพระผงพุทโธน้อยเนี่ยนะคะที่มีฤทธิ์และก็สำเร็จคำอธิษฐานได้เพราะหนึ่งแหละเกิดจากพลังสมาธินะคะพลังสมาธิระดับสูงของผู้สร้างคือคุณแม่บุญเรือง โตงบุญเติมนะคะและทำให้จิตเกิดพลังและสถิตลงในพระผงพุทโธน้อยได้ 2 พลังสัจจวาจาก็คือคำสัตย์จริงจากบริสุทธิ์ของผู้สร้างจึงก่อให้สิ่งเหล่านี้เกิดอานุภาพที่ยิ่งใหญ่และพลังการอธิษฐานก็คือเจตนาที่บริสุทธิ์ในการส่งต่อให้กับผู้บูชานะคะดังนั้นการบูชาพระผงพุทโธน้อยเนี่ยจึงไม่ใช่เป็นการบูชาด้วยความงมงายเพื่อให้ตัวเองได้สำเร็จโน่นสำเร็จนี่เป็นโน่นเป็นนี่ได้โน่นได้เนี่ยนะคะเป็นความคิดที่เป็นมิจฉานะคะเป็นมิจฉาทิฏฐิคือเป็นความเห็นที่ไม่ถูกต้องเลยนะคะเราจะต้องเป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิก็คือท่านเป็น พระผงพุทโธเนี่ยเป็นรูปพระพุทธเจ้าและพุทโธก็คือเรานำมาบริกรรมและความหมายของพุทโธนั้นก็คือรู้ตื่นและเบิกบานนะคะนี่ก็คือกุญแจ3ดอกที่สำคัญจึงถือว่าเป็นกุญแจทองนะคะกุญแจทองในอานุภาพที่เกิดขึ้นกับพระพุทโธน้อย และพลังการอธิษฐานเจตนาที่บริสุทธิ์เนี่ยก็จะเกิดขึ้นกับเรานะคะดังนั้น พลังที่อยู่ในพระผงพุทโธน้อยเนี่ยจึงไม่ใช่พลังเวทมนต์นะคะแต่เป็นการใช้พลังสมาธิพลังสัจจะและพลังอธิษฐาน พลังใจในการสร้างปัญญาความสงบและความสำเร็จในชีวิตดังนั้นพระผงพุทโธน้อยเนี่ย จึงถือว่าเป็นสื่อกลางระหว่างเรากับธรรมะด้วยนะคะแล้วก็เรากับคุณแม่ด้วยแล้วก็เรากับพระพุทธเจ้าก็ได้ด้วยและเป็นสะพานนำพาให้พวกเราเนี่ยไปสู่ระดับที่สูงขึ้นด้วยสติด้วยปัญญา อันสูงสุดถูกต้องตามหลักการทางพระพุทธศาสนาเมื่อรับรู้อย่างนี้เราก็จะชีวิตของเราก็จะดีนะคะวันหนึ่งที่มีปัญหาชีวิตขึ้นมานะคะด้วยพลังบารมีแห่งการสั่งสมบุญเนี่ยอำนาจแห่งบุญเนี่ยก็จะช่วยเราได้ในที่สุดนั่นเองนะคะนะสาระดีๆจากการไขความลับนะคะที่ซ่อนเร้นอยู่ในพระผงพุทโธน้อยของคุณแม่บุญเรืองตรงบุญเติมใน EP สุดท้ายจากอาจารย์ดร. yasothara ศิริภาประภากรครับขอบคุณครับสวัสดีค่ะ